VLOG นี้นะคะเราเริ่มต้นกันที่หน้าสถานีเลยค่ะ ตอนนี้ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีพอดีเลยนะคะ วันนี้ทีมงานสวทเราค่ะ จะไปที่อำเภอบุญทริก ไปดูเห็ดนางฟ้าเห็นว่าที่นี่เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากเขื่อนสิรินธรนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าได้มีข้อมูลแค่นี้จริงๆ เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาคำตอบกันนะคะว่าเห็ดนางฟ้าแล้วก็เขื่อนสิรินธรนะคะ มีความเกี่ยวข้องอะไรยังไงกัน เดี๋ยววันนี้ไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้เส้นทางจากอำเภอเมืองค่ะ มุ่งหน้าไปที่อำเภอพิบูลมังสาหาร ทะลุไปที่อำเภอบุญทริก ลัดเลาะตามริมน้ำเขื่อนสิรินธร ซึ่งมีชุมชนรอบเขื่อนสิรินธรเห็นไหมคะ น้ำสีฟ้าๆนั้นนะคะ เป็นน้ำจากเขื่อนค่ะ ครอบคลุมถึงสี่อำเภอด้วยกัน อำเภอพิบูลมังสาหาร อำเภอสิรินธร อำเภอบุญทริก แล้วก็อำเภอโขงเจียม แล้วก็รถคันข้างหน้าคันนั้นนะคะ ก็เป็นรถจากพี่ๆกฟผ.ค่ะ ที่จะพาเราไปที่บ้านหนองบัววันนี้ ถึงแล้วค่ะทุกคนคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตำบลคอแลนอำเภอบุญทริกนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อที่จะมาดู การเพาะเห็ดฟาง เห็นไหมคะ นั่นคือรถของกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรค่ะ ก็ มาในวันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ พอมาถึงแล้วนะคะ ช่วงนี้ต้องขออนุญาตก่อนนะคะ ว่าต้องมีการเตรียมอุปกรณ์ทั้งกล้องแล้วก็ไมค์นะคะ ก่อนถ่ายทำรายการที่จะเริ่มต้นขึ้นค่ะ ก่อนจะเริ่มการถ่ายทำนะคะ ก็มีการ เก็บเห็ดขอนนะคะ ก่อนที่จะเอาเพื่อที่จะเข้าในรายการ แต่ว่าเราไปดูวิธีการเก็บเห็ดนะคะ เพื่อที่จะเหมือนอารมณ์เหมือนเป็น prop นะคะ ในการถ่ายรายการ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
เนี่ยเห็ดนางรมครับ
เอาเห็ดนางรม <laughs> นึกว่าเห็ดขอน
เห็ดนางรมเห็ดเห็ดขอนมันสีโล่งเลือดมันสีต่างกันนะครับ
อืม
มันมันสีมันสี ต้องใส่ความร้อน
เหรอคะ
ครับอันนี้มันต้องใช้ความเย็นเห็ดนางฟ้านางรม
จับได้ไหมพ่อ
จับได้แล้วนะ
อันนี้เห็ดนางฟ้า
อืม
มันจะมันจะ
สีหน้าดำป่า อ่านางรมสีขาว
อืมนางนางรมมันจะ เป็นลักษณะนี้มันจะต่างกันนิดนึง
จ้ะ อืม ตอนนี้ตามหาพ่อ พ่อไปเก็บเห็ดขอนค่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็ดนางฟ้าอ่ะเดินมาอีกโรงเรือนหนึ่งนะคะ มา นี่ไงโอ้โหโรงเรือนพ่อมีโรงเรือนอยู่เท่าไหร่นี่
นี่โรงเรือนเห็ด
พ่อมีอยู่กี่โรง ในบ้านบริเวณบ้านพ่อ
เห็ดนางฟ้านางลมนี่สาม
อืม
นี่สี่
โอ
เห็ด้ขอนเห็ดสี่
อ่า อันนี้คือเห็ดขอน ซึ่งพ่อบอกว่าเห็ดเห็ดเห็ดนางรมเมื่อกี้เนาะ เอ้ย
เห็ดนางลมนางฟ้ามีมีอยู่สามสามข้อ
อ่าพ่อบอกว่าโรงเรือนไม่เหมือนกันเมื่อกี้
ครับ
มันต่างกันตรงไหนอะพ่อ
ไอ้ต้นนี้มันต้องใช้ความร้อน
อ๋อ
เออเพื่อให้ได้อุณหภูมิ
อืม ไงกำลัง
ตรงนั้นมันต้อง อาศัยความเย็น
อ๋อเหรอ
เออนี่
อ๋อ
ปกติ
ดูจากหลังคาไม่เหมือนกันเนาะ
เออปกติใช้อันอัน คอกอันนี้ไผ่หญ้าแต่ว่ามันมันไม่
จ้ะ
คงทนถาวรเท่ากับเบื้องเรือกระเบื้อง
เออกระเบื้อง
แต่อันนี้ต้องอบด้วยพลาสติก
โอ้ นี่เพราะว่ามันเพิ่มความร้อนเนาะดูดความร้อนอืม
เออพลาสติก ครับพลาสติกอบ เวลาอบให้มันร้อนเนี่ยมันก็เอาลงหมดนะเอาคุมหมด
อื ม
อันนี้เพิ่งเก็บมาเศร้ามันบ่ครับพ่อ
ค่ะ
เก็บเก็บแล้วครับ <laughs> มันก็เริ่มอันนี้
ว่าอยู่
อ่ะ วิธีการเก็บหน่อย อ่ะ ลอดเข้ามานิดนึง โอ
ในการเก็บนี่นี่ยังเก็บไม่ได้ครับ
้ นี่ยังเก็บไม่ได้อะทำไมอะ
เออถ้า ถ้าถ้านี้เก็บได้แล้วหมายความมันเริ่มจะบานแล้วเก็บได้
อ๋อเก็บได้แล้ว อ๋อ มันเริ่มจะบาน
นี่พ่ออันนี้ได้ยัง
เอออันนี้เริ่มจะได้อันอันนี้ได้แล้วเท่านี้แต่แต่ข้างบนก็ยังอยู่
อู้ นี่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  เหรอคะ
ครับ
คือดูว่ามันมันบานเล็กบานใหญ่แค่นั้นเหรอคะพ่อ
เอออันนี้เขาว่ามันมันยังเล็กมันยัง บานภาษาท้องถิ่นว่ามันยังจูมอยู่
มันยังจูมอยู่
ครับ
<laughs> โอ
เออ้นี่นี่เก็บได้ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ก็ ยังจูมอยู่
ยังจูมอยู่ยังไม่ได้นะคะ แบบนี้
ครับเออต้องรออีกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง
อ้าวแสดงว่าวันนี้เก็บได้ แต่ว่าต้องรออีกชั่วโมงสองชั่วโมงอ๋อ
ครับ ครับครับ มันขึ้นกับอากาศด้วยถ้าอากาศถ้าอากาศร้อนนี่อบอ้าวอย่างนี้ต้องเก็บ
อบอ้าวแบบนี้ไหม
อันวันละสามครั้งเช้าเที่ยงแล้วก็ค่ำ
อืม สามเวลาเลย
สามเวลาถ้ามันก็จะ
โอ้โห
มันมันบานมันแก่แล้วมันมันจะแก่เกินหรือว่า
อันนี้เห็ดขอนเนาะพ่อเนาะ
เอาเก็บตรง เก็บขอน
อืม
เชื้อเห็ดขอนนี่ต้องเอาเอาเชื้ออะไรทำครับ
มัน ต้นแบบอันนี้ก้อนนี้ ครั้งแรกมันจะเหมือนกันหมดเพียงแต่เราเราเอาเชื้อมาหยอด
ค่ะ อ๋อ หยอดทีหลังอืม
เอาเชื้อเห็ดนางฟ้าแล้วก็สั่งเชื้อเห็ดอันนางลมแล้วก็สั่งมาทีละอย่างมาแล้วก็เชื้อเห็ดบด ก็อีกแบบหนึ่งเชื้อเห็ดขอนนี้เชื้อเห็ดขอนอันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง ขั้นตอนอันเดียวกันหมดนะครับเพียงเพียงแต่ถ้าหยอดเชื้ออะไรก็ถ้าเป็นเชื้อเห็ดบดกับเห็ดขอนก็เอามาเข้าคอกอย่างนี้
อืม อืม
ถ้าเห็ดนางลมนางฟ้าต้องเอาไปคอกที่เย็น
อืม นี่คือ
ครับ
นี่คือโรงเรือนที่ต่างกัน แต่เข้ามาจริงๆ ตอนนี้ก็คือร้อนอบอ้าวจริงๆนะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้หัวเรานิดเดียวเองนะคะตอนนี้
ครับครับ ถ้าสูงมากก็ไม่ได้แล้วแล้วก็ต้องคุมด้วยพลาสติก
<laughs> ค่ะ เออ เพราะว่าเพิ่มความร้อนของอากาศในพื้นที่ของโรงเรือน
ถ้าหน้าหนาวนี่ต้องเอาแบบว่า ภาษากลางเขาเรียกว่ามันการหญ้าไผ่หญ้าน่ะนะหญ้าคาน่ะที่เขามาทำน่ะต้องต้องเอาออกด้วย
ค่ะ อืม
มันมันจะได้ร้อนมากกว่านี้ แต่นี่หน้าร้อน มันก็ เอาไว้อยู่มันก็ยังร้อนอยู่
ค่ะไปเรา เหมือนตอนนี้จะได้เวลาในการถ่ายรายการกันแล้วนะคะ เพราะว่าเตรียม prop อะไรไว้เรียบร้อยแล้ว อ่า
การเฮ็ดแบบนี้จะ อ่าของมาแล้วก็เก็บผลผลิต
ตอนนี้นะคะพี่ก๊อฟก็กำลัง
ที่ได้เข้า
กำลังถ่ายรายการนะคะ
มา กลุ่ม
อ่าซึ่งตัวเองก็เป็นคน
พอไปดูงานกลับมา
ถ่ายวิดีโอนะคะ
โดนบ่คะเราถึงได้เริ่มนับหนึ่ง
มาดูถึงจุดเริ่มต้นนะคะของการที่การรวมกลุ่มในการทำเห็ดในครั้งนี้
ก็บ่โดนเลยค่ะเพราะว่าไปดูงานมาแล้วก็ได้ก้อนเชื้อ
โดยกองโรงไฟฟ้า
ขึ้นมาเลี้ยง
เอ่อโดยกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรนะคะมาสนับสนุนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะจุดเริ่มแรกก็คือแต่ก่อนเรามีกลุ่มมาก่อนเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็เลยอ่าด้วยของบ้านหนองบัวหมู่ห้าตำบลคอแลนอยู่ ตาม ริม ริมเขื่อนนะคะเขื่อนสิรินธร
ค่ะ
ทางกฟผ.เขื่อนสิรินธรเพิ่นก็เลยอ่ามีโอกาสมาแวะ อ่า พบปะกับกลุ่มนะคะ ว่าอ่าสนใจอยากส่งเสริมอาชีพ
อืม
แบบใดเนาะเพิ่นก็เลยถามกลุ่มเพิ่นก็มาหลาย
ตอนนั้นปีใดแม่ประมาณปีใด
ปี หกศูนย์หกหนึ่งล่ะค่ะช่วงนี้ล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่น้ก็มาเรื่อยนะคะเพิ่นก็มาหากลุ่มเฮาเรื่อยๆมาดูมาเบิ่งนะคะ
อืมโอ ค่ะค่ะ
ก็เลยกลุ่มก็เลย อ่าลอง อ่าไปศึกษาดูงานกับทางกฟผ.เบิ่งนะคะอ่าว่าอ่าเฮาสมอ่าเฮาต้องการอยากเฮ็ดเห็ดอีหลีบ่นะคะ
ค่ะ อือฮึ
ถ้าอยากเฮ็ดอีหลีเพิ่นก็จะส่งเสริมคือทางกลุ่มก็คือต้องการอยากเลี้ยงเห็ดนะคะ
เป็นหยังคืออยากเลี้ยงเห็ด
ก็เพราะว่าเห็ดนี่มันก็คืออาชีพที่บ้านเฮามันเป็นอาหารที่เฮากินประจำอยู่แล้วนะคะ
กินได้ซุมื้อกินได้ตลอด
ตลอดค่ะ แม่น
ขายได้ตลอดปีพร้อมอืม
ค่ะ ก็เลย คิดว่าอ่าถ้าเฮามาเฮ็ดเห็ดนี่มันจะเป็นอาชีพที่ยั่งยืนนะคะ
อือฮึ อ๋อแม่หนูเห็นมันมีทั้งเห็ดขาวๆแล้วก็ดำๆนี่มันมันต่างกันจั่งใด
อันนี้อีกจุดหนึ่งนะคะทุกคน ตอนนี้คือช่วงท้ายการผลิตรายการแล้วนะคะ ตอนนี้คุยกับหัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรค่ะ ตอนนี้พูดถึงจุดเริ่มต้นของการเข้ามาช่วยเหลือส่งเสริมคนในชุมชนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาคำตอบกันนะ แต่ว่าตอนนี้ดูบรรยากาศโดยรอบกันก่อนค่ะ
ครับที่มาของเราใช้ชื่อโครงการว่าเขื่อนสิรินธรโมเดล
ค่ะ
นะครับเขื่อนสิรินธรโมเดลก็มี หลักมีนโยบายของผู้บริหารระดับสูงของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็คือเรื่องของการพัฒนาชุมชนที่อยู่โดยรอบพื้นที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรเขื่อนปากมูลนะครับภายใต้แนวทางการสร้างความยั่งยืนแล้วก็การมีส่วนร่วมจากชุมชนแล้วก็ของกฟผ.นะครับก็จะมี
ค่ะ
แนวทางอยู่ โดยรวมนี่หกด้านนะครับคือด้านของการปรับแนวความคิดของชุมชนของของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับเรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วมเรื่องของการสร้าง แหล่งเรียนรู้การศึกษาดูงานด้านการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวแล้วก็การแสวงหากลุ่มหัวไวใจสู้นี่แหละที่เราเรียกว่ากลุ่มคลิกวินนะครับก็คือเป็นที่มาอีกหนึ่งกลุ่มของของของกลุ่ม
อืม ค่ะ อือฮึ
แปรรูปเห็ดบ้านหนองบัวตำบลคอแลนแห่งนี้นะถ้าทำยังไงให้เกิดความยั่งยืนเสริมรายได้จากอาชีพเกษตรเดิมเช่นการทำนานะครับหรือการเลี้ยงปศุสัตว์นะครับการทำประมงพื้นบ้านบ้างเล็กน้อยต่างๆเหล่านี้ก็ก็เป็นที่มาเรื่องของว่าสนใจเรื่องของการทำเห็ดนะครับซึ่งส่วนส่วนนี้เองเราก็ กองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรเองเนี่ยเราเรียกว่าเราก็เป็นหน่วยงานทางด้านเทคโนโลยีเนาะทางด้านวิศวกรรม
ค่ะ
<laughs> เราเราไม่ได้มีความรู้ทางด้านเกษตรกรรมหรือทางด้าน
อือฮึ
สิ่งเหล่านี้นะครับเราก็แสวงหาเรื่องของเครือข่ายจากเขื่อนสิรินธรโมเดลก็คือม.อุบลของเรานี่แหละนะครับได้มีการพบปะอาจารย์ว่าอาจารย์มีชุมชนมีความสนใจเรื่องนี้เรื่องเห็ดซึ่งตามศึกษาจากข้อมูลจากแม้แต่จากอินเทอร์เน็ตเองเราก็เป็นเรื่องของการอ่านแต่เราไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีทักษะอาจารย์บอกว่าโอ้มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนเหมือนกันในการที่ต้องดูแลต่างๆแต่ทำยังไงจะ
อืม ค่ะ
ให้ชุมชนได้เองได้มีส่วนร่วมก็ได้มีการลงพื้นที่มาตั้งแต่ปีหกสองทีนี้ปีหกสองเริ่มเข้ามาพูดคุยกับชุมชนใน
ส่วนรายละเอียดทั้งหมดนั้นนะคะ ทุกท่านสามารถไปดูได้ในรายการกองโรงไฟฟ้าสัมพันธ์ค่ะ ที่สวทอุบลราชธานี ถ้ายังไงเดี๋ยวจะลองปักหมุดไว้อยู่ด้านล่างคอมเมนต์นะคะ
คือว่า พอกองมาเห็นความสำเร็จของชาวบ้านแบบเนี้ย มันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะพอมาเห็นอะไรแบบนี้แล้ว
คือหนึ่งมันเกิดความปลื้มปิตินะครับว่าคือชุมชนเองก็ เรียกว่าครั้งแรกก็จะพูดว่าเอ๊ะเราจะไปได้ไหมชุมชนจะไปได้ไหมแล้วเรียกว่าการที่จะเกิดให้ความยั่งยืนแล้วก็ เดินไปด้วยกันเนี่ย ด้วยระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งเกือบ หกเจ็ด ปีแล้วเนี่ยนะครับเห็นว่าเรามาเห็นทุกครั้งก็เห็นว่า เกิดความปลื้มปิตินะครับเป็นความภูมิใจนะครับแล้วก็ เราเห็นติดตามใน ช่อง Facebook ในในเพจของเขาเองแล้วก็ให้ความยินดีชื่นชมตลอดแล้วก็
อืม
เป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ได้ยกตัวอย่างให้กับกลุ่มอื่นๆนะครับที่อยู่ในรอบ อ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรหรือแม้แต่ คณะผู้บริหารระดับสูงนะครับจาก จากกรุงเทพหรือจากหน่วยงานอื่นมามามา
อืม
มาเยี่ยมชมภารกิจเขื่อนสิรินธรในเรื่องของการนำเสนอภารกิจต่างๆเราก็ได้ยกตัวอย่างของกลุ่มนี้เป็น
อืม
เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็เรียกว่ามีความมุ่งมั่นในการที่จะ น้อมนำแล้วก็การมีส่วนร่วมนะครับคือผมเชื่อว่า ถ้าการดำเนินการทุก ภารกิจนะครับเรามีความเชื่อว่าถ้าเกิดดำเนินการไปด้วยความสุจริต แล้วก็การมีส่วนร่วมกันในการที่จะตรงไหนที่เอ้มันติดขัดปัญหาตรงนี้นะตรงนี้ยังไม่คล่องนะยังมีอุปสรรคอยู่มาพูดมาคุยกันแล้วหาทางออกด้วยกันนะครับภายใต้การมีส่วนร่วมช่วยกันคิดช่วยกันทำเนี่ย
อืม
ผมก็เชื่อมั่นว่าสามารถที่จะขับเคลื่อนแล้วก็สร้างสังคมของเราเนี่ยให้เกิดความ ยั่งยืนแล้วก็ความเรียกว่าความรักความที่จะเกื้อกูลกันไปได้ได้อย่างตลอดอย่างนี้ครับ
ค่ะ โอ้ อ่ะหลังจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเพราะว่าชาวบ้านเตรียมอาหารไว้แล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูว่ามีเมนูอะไรบ้างค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ตอนนี้เรามาถึงห้องครัวนะคะ มาดูว่าห้องครัว ที่ทาง กองโรงไฟฟ้านะคะ มาผลิตรายการวันนี้ พอมาผลิตรายการวันนี้ก็เลยต้องแบบว่าให้แม่ๆเจ้าของพื้นที่นี่แหละ ผลิตทำอาหารให้พวกเราทานนะคะ ต้องดูว่ามีเมนู เห็ดไหม <laughs> อ่ามีแกงเห็ดแม่บอกโทษนะคะ มีแกงเห็ด นี่คือ อื้อหือเห็ดจากโรงเรือนเรานี่แหละ ร้อนๆแบบนี้นะคะ เห็ดขอนใช่ไหมจ๊ะ อืมเดี๋ยวเราค่อยชิมเดี๋ยวเราค่อยชิมจ้า อ่าอันนี้ อันนี้คือกุ้ง กุ้งจากไหนจ๊ะนี่
กุ้งจากเขื่อนสิรินธรบ้านเรานี่แหละจ้ะ
โอ้มีเยอะไหมคะช่วงนี้
ช่วงนี้ก็จะมีบ้างแต่ว่าช่วงน้ำขึ้นมันก็จะมีที่หากินเยอะกว่าตอนนี้ค่ะ
อืม
ตอนนี้น้ำมันลดจ้ะ
อ่าเพราะว่าบุญทลิกก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอที่ติดกับเขื่อนเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวขากลับปิด VLOG เดี๋ยวจะพาไปแวะดูว่ามันเป็นพื้นที่แบบไหนนะคะ เดี๋ยวพาไปดู เออ แต่ว่าตอนนี้เรามาดูในเรื่องของเมนูอาหารเที่ยงของเราก่อนวันนี้นะคะ หลังจากที่ผลิตรายการเสร็จแล้วนะคะ
แล้วก็จะก้อยกุ้งค่ะ
เอ้ย นี่คือผลผลิต โรงเห็ด อันนี้ผลผลิต จากเขื่อน
กินนำกันเด้อ
อันนี้ของชาวบ้านค่ะ เป็ด มีกุ้ง แล้วก็นี่
ผู้ใดเป็นไรดับไป
ผักสดๆครับ ผักปลอดสาร
สดๆ กินกับกับแกล้มนะคะ ด้วยผัก
นี่ลาบเป็ดโอ้ ลาบเป็ดริมเขื่อน เป็ดก็เลี้ยงอยู่ริมเขื่อน
ปลอดสารเด้อบ้านเฮาหลาย
แม่น
นี่ ผักปุ๊บ ปั๊บ โอ้แซ่บ
ระหว่างรับประทานอาหารมื้อเที่ยงนะคะ ก็มีการพูดคุยระหว่างพี่ๆกฟผ.เขื่อนสิรินธรกับกลุ่มเพาะเห็ดบ้านหนองบัวนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ รวมถึงการใช้น้ำในพื้นที่อย่างเป็นกันเองด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถึงเวลาแล้วค่ะที่ทางทีมงานสวท.อุบลราชธานีต้องเดินทางกันต่อนะคะ มาวันนี้รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆ รู้สึกถึงความเป็นกันเอง เหมือนคนในครอบครัว โดยเฉพาะคนของกฟผ.และคนในชุมชนที่ได้คุ้นเคยกันมาอย่างยาวนาน ผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆ ที่ทางกฟผ.ให้การสนับสนุนคนในพื้นที่รอบอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธร
พาทุกคนมาดูบรรยากาศก่อนกลับนะคะ อย่างที่บอกว่าก็คืออำเภอบุญทลิกนี่เป็นอีกอำเภอหนึ่งที่ ติดกับลำน้ำนะคะ แล้วก็อยู่ในพื้นที่สาขาละแวกของเอ่อเขื่อนสิรินธรนะคะ ก็จะมีลำน้ำแล้วก็ตอนนี้ก็คือมีชาวบ้านนะคะ เหมือนเขากำลังแบบ หา หากุ้งอ่าแหล่งผลิตกุ้งที่เราทานกันเมื่อตอน มื้อเที่ยงเมื่อกี้นะคะ นี่เลย เต็มเลยค่ะ เยอะเลย เยอะเยอะเยอะนะคะ นู่นบรรยากาศมีภูเขา นะคะ นี่ก็คือกำลัง หา มาดูอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวพามาดูอีกฝั่งหนึ่ง นู่นค่ะ เยอะเลยค่ะ นู่นเลย นี่ก็อีกหนึ่ง นี่ก็หนึ่ง นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านในละแวกนี้นะคะ หาปลาหากุ้งนะคะ ซึ่งกุ้งปลาเนี่ยก็ เป็นสัตว์ที่ทางด้านเขื่อน สิรินธรนะคะ ก็ได้มี ปล่อยเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะคะ เพื่อที่จะให้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บริเวณรอบเขื่อนนะคะ ก็ได้ใช้ประโยชน์ด้วยนะคะ ได้สร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศ
นับว่าเป็นประสบการณ์ดีๆอีกหนึ่งวันนะคะที่ได้พบพ่อพ่อแม่แม่กลุ่มเพาะเห็ดบ้านหนองบัวที่นับว่าประสบความสำเร็จอีกขั้นจากการสนับสนุนโดยกฟผ.กองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรที่ได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนในชุมชนรอบเขื่อนทำให้ชุมชนนะคะพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดอุบลราชธานีด้วยค่ะ